ใครไปวะ
อยู่ไหนอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนในเนี้ยห้าสิบคนใครรู้จักวงแหวนแห่งไฟบ้าง
อันนี้
ไปไหนดีครับ
โย่และนี่คือเสียงจากเด็ก
วัดท่าทอง
วัดท่าทอง
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ไปไหนดีครับ
เอ่อเอ่อที่มาไปแข่ง
ราชมังคลา
อ่าใช่
สสนามราชมังคลา
เออใช่ใช่ป่ะ
ยาวยังไม่หมด
เต็ม
สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เออ
ไปไหนดีครับ
ไปคั่วเอ่อเอ่อหมีหมีหมี
ไม่รับครับไปแล้วไปไป
ไปไปไป
ไปไหนดีครับ
อยู่เชียงใหม่พี่เป็นเป็นเส้นที่เส้นที่ดัง
นิมานนิมานนิมานเหมิน
มันมันเรียกว่าอะไร
ถนนนิมาน
อ่ะ
ถนนนิมานได้ครับ
เอ่อกุ้งตัวสีดำๆอ่ะเขาเรียกกุ้งอะไร
ล็อบสเตอร์
ไม่ใช่ตัวดำๆลายๆอ่ะ
กุ้งเสือ
ไม่ไม่เขาเรียกกุ้งอะไรวะเออเออช่างก่อนไม่ไปแล้ว
ไปไหนดีครับไปไหนดีครับ
สะพานสะพานเอ่อ
พระรามเก้า
เออใช่ครับผม
ถูกต้องไป
โอ้เออ
ไปไหนดีครับ
เออเออสนามบินพี่
เอ่อสุวรรณภูมิ
แต่
ดอนเมือง
แต่ว่าอยู่ใกล้กรุงเทพที่สุดแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิ
เอ่อ
ขับรถเข้าอะไร ไปซ่อมอ่ะ
อูอุตภเปา
อ่ะ
สนามบินอุตภเปา
ได้ไหม
เอายาวชื่อยาว
สสนามบินอุตภเปาสนาม
เรียกเขาเรียกอย่างว่าอะไรสนามบินอ่ะ
ท่าอากาศยานอุตภเปาอุตภเปา
ได้อยู่ โอ้ย
ไอ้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 กลมๆเขาเรียกอะไร
วง
เออแล้วเราใส่อะไร
วงเวียนวงแหวน
อ่
วงแหวนแหวนกาญจนาภิเษกวงแหวนวงแหวนภายนอก
เออร้อนๆอ่ะคืออะไร ฟูฟูเวลาหมูกรอบเราต้องใช้อะไร
น้ำมัน
ไม่ใช่น้ำมันนี่แก๊สแล้วเป็นแดงๆอ่ะ
หมดเวลา
วงแหวนแห่งไฟ วงแหวนแห่งไฟ
ใครไปวะ
อยู่ไหนอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนในเนี้ยห้าสิบคนใครรู้จักวงแหวนแห่งไฟบ้าง
อันนี้อันนี้วงแหวนวงแหวนแห่งไฟคือเส้นเส้นการต่อระหว่างไอ้ไอ้ตรงภูเขาไฟระเบิดป่ะ อ่าไอ้ที่มันเป็น
เอาห้าสิบคนในนี้ใครรู้จักวงแหวนแห่งไฟบ้าง โอ้โหยกมือกันพึบพับเลยอ่ะ